สโมสรโรตารี่ภาค สามสามสามศูนย์ จัดกิจกรรมเย็บเต้านมเทียม โดยจะนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลพระจอมเกล้าและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด เพื่อนำไปมอบให้กับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่ทำการผ่าตัดแล้ว กิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้ชื่องานเย็บเต้าเต็มใจสู้ภัยมะเร็ง มีนางพิจิตราพานิชพรพันธ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานเปิดงาน เมื่อช่วงเช้าของวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่โรงแรมรอยัลไดมอนด์เพชรบุรีซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อบำเพ็ญประโยชน์ด้วยการรวมพลังของผู้มีจิตกุศลจำนวนกว่า แปดสิบ คน มาร่วมกันเย็บเต้านมเทียม มอบให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมที่ทำการผ่าตัดในจังหวัดเพชรบุรี อันเป็นการเสริมสร้างกำลังใจให้กับผู้ป่วยทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งตรงกับนโยบายของสโมสรโรตารี่เพชรบุรี ที่เป็นองค์กรของบุคคลจากภาคธุรกิจและวิชาชีพต่างๆ ที่รวมตัวกันเพื่อบำเพ็ญประโยชน์ทางด้านการกุศล รวมทั้งส่งเสริมการยกระดับมาตรฐานจรรยาบรรณในทุกอาชีพ ด้านนายก Karun Suttharomn นายกสโมสรโรตารี่เพชรบุรีภาค สามสามสามศูนย์ กล่าวว่าการเย็บเต้านมเทียมในครั้งนี้ได้ตั้งเป้าเย็บให้ได้จำนวน หนึ่งร้อย คู่ โดยส่วนหนึ่งจะมอบให้กับโรงพยาบาลพระจอมเกล้าและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ไปมอบให้กับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่ทำการผ่าตัดแล้ว รวมทั้งได้ให้ผู้นำชุมชนต่างๆ มารับไปแจกจ่ายให้กับผู้ป่วยในพื้นที่รับผิดชอบของตนเองด้วย ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่า ภายในงานได้มีผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่ได้รับการผ่าตัดแล้วมาร่วมเย็บเต้านมเทียมด้วย